เจอแพะ เมื่อกี้เขาขัดกันนะคะ วิ่งไล่วิ่งไล่ มันหนีทีอย่างเงี้ยวิ่งไล่มันช่วยจับจับเบาๆโอเก่ง เบาๆลูกเบาๆเห็นไหมน่ารัก น่ารักน่ารักไหมน่ารักไหม น่ารักไหมลูก น่ารักไหมลูกจับอ่ะไหนจับจับไงครับป่ะครับป่ะเบาๆโอเคเบรอ ไม่เป็นไรลูกมันไม่เจ็บลูกมันไม่เจ็บ
อืม
มันไม่เจ็บนะ
อืม
โซนแบบนี้ดีกว่าเหมาะสมกับลูกเรา ปล่อยเดินออกมาได้เลย หมูป่า หมูป่ามีขน ตัดเขี้ยวโดนตัดไปเลยอาจ้าเอ พี่ภาวินจ้าเอ เก่งจังเลยพี่ภาวินหายเหนื่อยเหรอลูก
นี่ที่เขากินกันใช่ไหมหมูเนี่ยที่เขาเลี้ยงกินกันใช่ไหม
มันก็หมูป่าไง
หมูป่าสามเส้นที่บอกว่าอะไรนะ
สามเส้นคืออะไร
ไอ้ขนสามเส้นไงของแท้
นี่ครับป่ะ ครับป่ะเด้อเอ้ยเก่งเก่ง อ่ะเก่งครับป่ะครับป่ะ โอ้โห อย่างแรงอ้าวเข้าลงดงหมูไปแล้ว เข้าดงหมูไปแล้ว ดีใจเรื่องอะไรลูก ไหนพี่ภาวินอ๋อพี่ภาวินพี่ภาวิน พี่ภาวินดูหมูเหรอลูก
เอาตัวนี้ปิดว่ะ
ไปเฮโดไหมเฮโดเฮโด อาแต่เกรส